สำหรับคอนเสิร์ต Bachelors' Dream Concert ครั้งนี้ครับก็เป็นคอนเสิร์ตสำหรับ แปด หนุ่มโสดนั่นเองนะครับเพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจทำโชว์ให้ออกมาเต็มที่แน่นอนนะครับสำหรับเพลงหรือว่าโชว์รูปแบบ guest ต่างๆขนมาเต็มพิกัดคราวนี้รับรองมันแน่ๆแต่ว่าเซอร์ไพรส์อะไรเดี๋ยวเราไม่บอกเดี๋ยวว่าไปรอกรี๊ดกันวันจริงเอาแล้วกัน
แล้วในส่วนของต้อลมีเตรียมอะไรมาเพื่อแฟนๆบ้าง
สำหรับของต้นนะครับก็จะมี guest อ่าเป็นจะบอกดีไหมเนี่ยแต่ว่าอ่ะให้ดูเท่าเท่าดูจากที่ choice ดูแล้วกันนะครับว่าสำหรับต้นเนี่ยจะเหมาะกับใครนะฮะอ่าเป็นกลุ่มไหนอะไรยังไงคิดดูกันเองนะแต่ขอบอกว่าอาจจะเป็นโชว์ติดเรทนิดนึงอ่าติดเรทแบบไหนก็ลองไปดูกันดีกว่านะครับ
เขาเรียกว่าติดใจจากตอน The Master หรือเปล่า
ติดใจจากตอน The Master หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับผมอาจจะอ่าด้วยหลายๆอย่างนะครับ character หลายๆคนที่อ่าพี่บอยพี่ตุ้ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงต้องไปในทางนั้นนะฮะจะมาเรียบลงเรียบร้อยมันก็ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ในคอนเสิร์ตนี้รูปแบบความรักของเราเป็นแบบไหน
รูปแบบความรักของต้นนะครับเป็นความรักที่มีไม่จำกัดครับผมมาเรื่อยๆครับผมมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆรับไว้รับไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
หลังจากลงจากเวที The Master ค่ะ นอกจาก คอนเสิร์ตแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ก็ก็คือปกติก็ที่เป็นงานสืบเนื่องมาคือถ่ายละครนะเรื่องเศรษฐีข้างเคียงช่องสามครับก็ยังไม่เสร็จก็ต้องถ่ายไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับที่หลักๆเลยนะครับก็ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> ก็คือเหมือนเดิมชีวิตปกติแล้วก็อาจจะมีซิงเกิลใหม่ที่อาจจะออกมาให้ได้ฟังกัน
ได้ฟังเมื่อไหร่ดีคะ
ก็คงจะเร็วๆนี้ครับเดือนนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดเพราะว่าก็อัดเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว
เป็นเพลงแนวไหน
เพลงแนว
เป็นเพลงแนวไหนก็เป็นเพลงแนวต้นเนี่ยครับผมก็เดี๋ยวลองไปฟังดูแล้วกันคิดว่าหลายๆคนรู้จักแน่นอนอ่าแต่เราจะไม่บอกว่าเป็นเพลงอะไรนะแต่คิดว่ารู้จักแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดใครได้ติดตามดู The Master
อีกนานไหมคะ
อีกนานไหมไม่นานครับภายในเร็วๆนี้ไม่เกินอึดใจรอนะครับอาจจะได้ดูอาจจะได้ฟังก่อนดูละครด้วยซ้ำนะครับมาก่อนเลย
กับละครเรื่องแรกเป็นไงบ้างคะ
เรื่องแรกก็เป็นอะไรที่สนุกครับตื่นเต้นเนี่ยเป็นเรื่องแรกแล้วแต่ก็ไม่ได้เครียดเพราะว่าบทค่อนข้างจะเป็นตัวเราก็เลยชิลๆมากกว่าแต่ก็พี่ๆทีมงานก็น่ารักอะไรเงี้ยครับเจอพี่บีมโฟกีนอะไรเงี้ยก็ขำๆกันไป
การแสดงเป็นไงบ้างสำหรับเรา
การแสดงก็ต้องถือว่าหลายๆอย่างก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ฝึกเพิ่มเติมพัฒนาตัวเองนะครับอย่างเช่นแบบบางทีมีมุกตลกอะไรเงี้ยบางทีเรื่องของจังหวะอะไรเงี้ยกับอาถั่วและต้องเข้าคิวกันกับอเด่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีนิดนึงอะไรบางทีเราอ่างงๆหรือว่าช้าไปหนึ่ง step มันก็ไม่ขำแล้วอะไรเงี้ยครับ
โดนดุบ้างหรือเปล่าคะผู้กำกับ
ก็ส่วนใหญ่พี่ป๊อปก็จะเป็นคนใจดีครับเขาจะไม่เขาจะไม่ดุเขาก็จะพยายามแบบสอนเรามากกว่าเพราะรู้ว่าแต่ละคนก็เป็นนักแสดงมือใหม่อะไรเงี้ย
ออนจะ on air เมื่อไหร่คะ
ตอนแรกครับจะ on air เมษาแต่ว่าพอดีอาจต้องเลื่อนไปเพราะว่าอาจจะมีอีกเรื่องหนึ่งเข้ามาแทนอะไรก็อาจจะ ถัดไปสักเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยก็หลังจากหลังจากละครเรื่องที่ที่เราอยู่
มีคาดหวังกับละครเรื่องแรกว่ายังไงบ้าง
คาดหวังไหมคือ เอาไม่คาดหวังดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เราทำเต็มที่อยู่แล้วเราเหมือนแบบเราได้ทำอะไรที่เราอยากจะทำเราได้มีความสุขกับงานที่เราทำเลยผลจะเป็นยังไงก็ ก็ไม่รู้เหมือนกัน feedback อะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเพลงที่ต้นร้องออกไปหรือว่าทุกๆอย่างที่ต้นทำเนี่ยมันก็คล้ายๆกัน
แล้วการแสดงใช่เราไหมคะแบบว่าทางเราไหม
อ่าใช่ไหมสำหรับละครเรื่องนี้มันทางใช่เพราะมันเป็นตัวละครที่กวนๆเล็กน้อยทะเลนทะเลนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นคนที่ตรงๆอารมณ์รุนแรงหงุดหงิดขี้หงุดหงิดขี้โมโหง่ายหายเร็วอะไรเงี้ยคือมันค่อนข้างเป็นตัวเราเลยก็เลย ก็เลยมีความสุขมากอะไรเงี้ยแต่บางทีก็จะมีบทที่แบบ ซีนอารมณ์นิดนึงต้องร้องไห้อะไรเงี้ยบางทีมันก็ร้องมาเองบางทีมันก็มันก็เออก็สนุกดีเราก็ชอบมันก็เป็นอะไรแปลกใหม่ที่เราแบบเอออยากจะลองดูแล้วเราได้เคยทำแล้วมันก็มีความสุขอะไรเงี้ยแต่บางทีถ้าเกิดไปแสดงเรื่องอื่นถ้ามีนะครับเจอบทยากๆบางทีเราอาจจะท้อก็ได้เราอาจจะไม่ชอบก็ได้
แสดงว่าอาจจะมีผลงานเรื่องหน้าอีก
ก็ก็ก็ยังไม่รู้นะครับแต่ถ้าเกิดแบบถ้าเกิดมีอนาคตถ้ามีเนี่ยก็คงจะต้องเหมือนเหมือนเราก็ฝึกตัวเองไปด้วยนะครับก็ไม่ไม่คิดว่าไม่มีใครที่แบบมาเรื่องแรกแล้วก็โอ้โหเก่งเลยมันไม่มีครับ เราต้องฝึก
มีเอ่อเดี๋ยวจะมีรับสมัคร AF หก แล้วอยากให้ช่วยพูดถึงการสมัคร AF หก นี้
สำหรับนักสมัคร AF หกนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกๆคนเลยนะพี่ๆน้องๆในประเทศทุกคนนะฮะที่คิดว่าตัวเองมีฝันนะฮะที่อยากจะมาอยู่ตรงนี้นะครับว่าอยากจะมาโชว์ความสามารถให้หลายๆคนได้เห็นนะครับ ก็อยากเก็บความฝันนั้นไว้อยู่ที่บ้านนะก็เหมือนตอนถ้าเกิดตอนไม่ไม่ตั้งใจมาสมัครก็คงไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ก็คือเหมือนแบบเราควรจะมีความมั่นใจนะครับแล้วก็เต็มที่แล้วเตรียมพร้อมมาจริงๆนะครับรับรอง <coughs> ว่า แต่ก็อยากอยากอยากให้แบบไปคาดหวังมากคือเหมือนเรา อยากให้มาเพราะว่าความเราชอบมากกว่าเรารักตรงนี้มากกว่าอะไรเงี้ยความผลจะเป็นไงถ้าทำเต็มที่แล้วผลจะเป็นยังไงก็อันนั้นเรื่องของอนาคตนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆคนลองมาดูก่อนนะครับไม่ลองไม่รู้อืม
มีอะไรแนะนำน้องๆบ้าง
สำหรับ สิ่งที่แนะนำทุกๆคนนะครับนั่นก็คือเตรียมเพลงมาเลยอันดับแรกเลยเตรียมเพลงที่คิดว่า เป็นตัวตนเราที่สุดเหมาะกับสไตล์ของเราที่สุดแล้วเราสามารถร้องเพลงนี้ได้ถ่ายทอดออกมาให้คนดูเขาเขารู้ว่าเอ้ยเราเป็นแบบนี้นะอย่าไปร้องเพลงอะไรที่มันไม่ใช่เราอ่ะอย่างเราชอบลูกทุ่งแล้วไปร้องเพลงฝรั่งมาร้องมาโชว์พลังมันไม่ใช่ไงมันก็ต้องเลือกเพลงอะไรที่เป็นตัวเองแต่ว่าก็อยากจะ ให้สแปร์ไว้นิดหนึ่งนะครับเพลงอ่าแนวอื่นด้วยนิดนึงก็เอาแค่ช่วงท่อนฮุกก็พอเผื่อแบบว่ากรรมการเขาเห็นแววเราเขาเอ้ยลองเปลี่ยนแนวเป็นแนวนี้เราจะได้ทำได้บ้างเหมือนแบบโชว์ความสามารถอัปเกรดขึ้นไปอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
สงกรานต์นี้ไปเที่ยวไหนปะคะ
สงกรานต์นี้นะครับถ้าว่างต้นคงกลับบ้านครับผมอยากกลับบ้านมากที่เชียงใหม่ครับไปเล่นน้ำกันสนุกสนานครับแต่ว่ามีวันที่สิบสามมีงานที่พารากอนคงอยู่ที่นี่ก่อน ขอบคุณครับ